ผมบอกให้นะคันเนี้ยรักษาดีมากใช้ V-Power อย่างเดียว
ดูแล maintenance ที่ไหนเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย
ที่ศูนย์เลยประกันชั้นหนึ่งตลอดตั้งแต่เริ่มต้น
มาช้างเผือกเข้าหนึ่งคันนะครับ ดูสีขาวอวบๆแบบนี้ ที่สำคัญ auto four wheel ด้วยนะ ใครหาอยู่บอกเลยรีบจัด คันนี้เดิมจริงๆ ลูกค้า confirm เลยว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ผมเลยนัดปิดบัญชีกันที่หน้าสถาบันการเงินเลย ให้เรียบร้อยลูกค้าได้สบายใจดูเพจเดิมมกอยู่ครบหมด คานเดิมเครื่องแห้งๆ เอ บี เอส จัดเต็มมาให้แบบนี้นะ ภายในเนียนๆเลย ยังไม่พอเดี๋ยวให้เจ้าของรถ confirm ให้ดีกว่า อ่า พี่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
ทำไมถึงขายพี่
ไม่มีที่จอดครับ
โอ้โห คนมีตังค์นะครับ พอดีแกจะไปซื้อรถตู้ พอดีมีสมาชิกเพิ่ม
ได้เดี๋ยว เพราะว่าลูกโตแล้วอะไรแล้วมีสมาชิกเริ่มก็คืออ่าคันนี้มันเล็กไปก็ อยากจะได้รถคันใหม่
อืม คันนี้ขับดีไหมพี่ เครื่องยนต์เกียร์เป็นไงบ้างตอนนี้ confirm ผมหน่อย
ผมบอกให้นะคันเนี้ย รักษาดีมากใช้ V-Power อย่างเดียว
V-Power อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ คันนี้ V-Power อย่างเดียวไปเช็คดูได้
ดูแล maintenance ที่ไหนพี่
อะไรนะ
ดูแล maintenance ที่ไหนเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย
ที่ศูนย์เลยครับ
ที่ศูนย์หมดตลอดเลย
ที่ศูนย์หมด
ประกันชั้นหนึ่งตลอดด้วย
ประกันชั้นหนึ่งตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ฝนตกเนี่ย ใช้เบอร์สามเบอร์สี่นี่นะ เหยียบไปเลยร้อยหกร้อยเจ็ดเบรกเบรกเนี่ยเหยียบไปเลยไม่มีแถ
อยู่นึบเลย
อยู่เลยครับถ้าแถด่าผมได้เลยเบอร์โทร
นี่เป็นไง ไม่ต้องพี่ ใจเย็น
เออด่าได้เลยเออ
นี่ของจริงนะครับ พูดสองคำเอง ผมบอกพี่หนึ่งว่ามาเท่าไหร่
เออไม่
ผมต่อคำเดียวพี่หนึ่งว่าเออให้น้องไปทำกิน
เออ
นะครับ นี่ของจริง
เพราะว่าเกรงใจน้องอุ๋ยมันเพราะว่าน้องอุ๋ยมันช่วยเราอยู่
อืม
บุญคุณมันก็ต้องตอบแทน
อืม
เออได้ปะ
นี่ตัวจริงครับ confirm โดยพี่หนึ่งเจ้าของรถตัวจริงเลยนะครับ ขอบคุณมากพี่
ครับ
มาดูสภาพ ยังเนียนใหม่ๆนะครับ เป็นจอ ดี วี ดี ด้วยพวงมาลัย multifunction ใหม่จริง ดูด้านหลัง เดี๋ยวของแกยังไม่เอาลงนะครับ เดี๋ยวไปส่งแกที่บ้านแล้วก็เอาของลงกันนะ ใครสนใจทักมาได้เลย ออโต้โฟหายากจริงตัวนี้ รถบ้านแท้